สบายดี
โดย ຊື່ວ່າຈັ່ງໃດນາງ?
ຊື່ແປ້ງ.
ຊື່ນ້ອງແປ້ງເນາະ. ອາຍຸຈັກປີແລ້ວ?
ອາຍຸ 18 ປີ. ຢາກເປີດໃຈ ຢາກຫາຄົນລົມຫັ້ນນະ.
โอ้ เปิดใจหาคนโอ้คนลมเนาะ
ແມ່ນ.
ปัจจุบันนี่นะคือเจ้ายังโสดบ่?
ແມ່ນ.
โอ้ โสดนี่โสดแบบเคยผ่านการแต่งงานหรือว่ายังบ่ทันเคย?
ຍັງບໍ່ເຄີຍ.
และมีสเปคอยู่บ่ สเปคของผู้บ่าวที่น้องอยากลมหะ รูปร่างหน้าตาลักษณะประมาณใดหั้นนะ?
ໂຕອວບຫັ້ນນະ.
โดย
ໂຕອວບ ຊິສູງ
ๆ โดย คนอวบสูงเนาะ
ແມ່ນ.
ผิวพรรณนี่เด้ซะ?
ຜິວພັນກະດຳແດງຫັ້ນນະ.
โอ้ เรื่องอายุนี่เด้ซะ ประมาณใด?
30 50 ນີ້ 30 ຫາ 50 ນີ້ຮັບໄດ້.
โดย แสดงว่า 50 ขึ้นเมือนี่ถือว่าเบิดสิทธิ์ บ่ลมเลยบ่?
ກະລົມຢູ່ຄັນທັກ.
โอ้ คันว่าเพิ่น สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบแม่ในนภาชาแนลเนาะ พบพ้อกันกับแม่ในนภาคลิปนี้ ก็ได้พาพี่พาน้องเนาะ เดินทางมาที่บ้านเฮือนของสาวโสดทุกคนเลย ตอนนี้ก็ได้มาฮอดจอดถึงเฮือนซานของสาวโสดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โดยซึ่งสาวโสดผู้นี้ก็เป็นผู้จบผู้งามทุกคนเลย เป็นสาวโสดหน้าใหม่เนาะ บ่ทันเคยออกคลิปจักเทื่อเนาะ มื้อนี้สิเป็นคลิปแรก คลิปทำอิดทุกคนเลย โดย <coughs> ว่าเพิ่นอยากเปิดใจว่าซั่นเนาะ แต่จะเปิดใจแบบใดนั้นก็ยังบ่ทันฮู้จุดประสงค์ของเพิ่นเทื่อเนาะ เปิดใจหาคนโอ้คนลม หรือว่าหาคู่หาครอง หาคู่ชีวิต หรือว่าเปิดใจแบบว่าออกคลิปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็นการใช้ชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่น ก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะทุกคน ชื่อเสียง อายุของเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะ รายละเอียดเกี่ยวกับโตสาวโสดนั่น ยังบ่ทันฮู้เทื่อทุกคนเด้ โดย จั่งใดกะสิพาพี่พาน้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเข้าไปสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับโตสาวโสดพร้อมๆ กันเลยเนาะทุกคนเนาะ โดย <laughs> ถ้าหากว่าแม่ในนภานี่เนาะ ได้เว้าผิดพลาดประการใด หรือว่าเว้าบ่ถืกบ่ต้อง บ่ม่วนบ่นวลหูจั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่ในนภาแหน่เด้อ ที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่ พอได้มีแฮงกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพี่น้องเอ้ย โดยเพื่อบ่ให้เป็นการซักซ้าเสียเวลากะเข้าไปหาสาวโสดพร้อมกันเลยเนาะทุกคนเนาะ ไปกันเลยจ้า เนาะทุกคนเปิดกล้องมากับพ่อกับสาวโสดอีกแล้ว เป็นสาวโสดหน้าใหม่ผู้จบผู้งาม อ่ะก่อนอื่นกะสบายดี
สบายดี
โดยชื่อว่าจังไดนาง
ชื่อแป้ง
ชื่อน้องแป้งเนาะอายุจักปีแล้ว
อายุ18 ปี
อายุ18
โดย
อ๋อปัจจุบันนี้ได้ไปอันโรงหำโรงเรียนอยู่บ่
บ่
ไอเรียนฮอดปหยังซะ
เรียนฮอด ป.4
เรียนฮอดป.4
โดย
เป็นอะไรคือว่าออกไวแท้
แม่บ่มีเงินส่ง
อ๋อ
แล้วก็เกี่ยวข้าวนำ แล้วก็ยาก บ่มีผู้เกี่ยวข้าว
โดย คนในครอบครัวมีกันจักคนจ้ะคือว่าอั่นบ่มีผู้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
หกคนแต่มีครอบครัวเบิด
โอ
ยังบ่มีค้รอบครัวสองคนผู้ใหญ่
โดย
มีเอื้อยข้อยกับข้อย
โดย ที่นี่เจ้าก็เลยตัดสินใจออก แต่โรงเรียนเพื่อมาช่วยเวียกครอบครัว
แม่น
กับทางครอบครัวก็บ่มีเงินส่งสิบ่
โดย
โอ้
บ่มีเงินจ้างค่ารถ
โดย
รถเตาคอนนี่แหละ
โดย ถือว่าเรียนฮอดแต่ป.4 เนาะทุกคน
แม่น
คันว่าเป็นไปได้ก็อยากเรียนจบอยู่บ่
แม่น
จะมีความฝันว่าอยากเฮ็ดหยังถ้าว่าเรียนจบ
มีความฝันน่ะ
โดย
อยากเป็นหมอ
โอ้อยากเป็นสาวแพทย์เนาะทุกคนเนาะเป็นแพทย์เป็นหมอ แต่ว่าความฝันเพิ่นก็อันไปบ่ฮอดเนาะไปบ่ฮอดความฝัน
แม่น
เพราะว่าทางครอบครัวบ่มีเงินส่ง
โดย
ขออนุญาตถามทางครอบครัวพ่อแม่นี่ ปัจจุบันยังอยู่นำกันบ่
พ่อแม่น่ะปะกันแล้วเพิ่นเอาผัวใหม่แม่ก็
เอาผัวใหม่แหละปัจจุบันนี่เพิ่นอยู่เฮือนนำกันนี่บ่กับเจ้าหรือว่าเพิ่นเมื่ออยู่นำผัว
เพิ่นเมืออยู่นำผัว
อ๋อบัดนี้เจ้าอยู่นำไผซะ
แต่ข้อยน่ะก็ไปกับแม่
อ๋อไปอยู่นำแม่ โดย แต่ว่าปัจจุบันนี่นะผู้ที่เจ้าอาศัยอยู่นี่เป็นหยังกันกับเพิ่น
เป็นน้าสาว
โอ้เป็นน้าสาว มานี่มาหลิ้นหรือว่ามาอาศัยอยู่นำเพิ่น
มาอยู่
อ๋อเป็นจังได๋ซะคือว่าได้มา
มาเพิ่นว่ามาเฮ็ดเวียกนำ
โอ้มาแบบว่ามาเป็นหมู่น้าสาวนี้
แม่น
แล้วก็มาเฮ็ดเวียกนำเพิ่นโดย และทั้งนั้นน่ะแบบบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำบ่อยู่เรือนเจ้าเองนะ
แม่น
เนาะทุกคนครอบครัวเพิ่นก็ค่อนข้างว่ายาก แล้วก็คือน้องเพิ่นเว้าก็ทางครอบครัวบ่มีเงินส่งเรียนก็ถือว่าครอบครัวนี่ก็คือสิบ่มีปานใดเนาะหรือว่าจั่งใด
แม่น บ่มี
อยู่ในขั้นว่าบ่มีเลยหรือว่าพออยู่พอกิน
พออยู่พอกินอยู่หั้นนะ แต่เอื้อยก็เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานก็เงินเดือนก็บ่หลายช่วงนั้น ก็เลยออก
โดย โดย แต่ปัจจุบันน่ะอยู่บ้านบ่เอ่ย
บ่อยู่สวรรค์
โอ้ไปเฮ็ดเวียกบ่
แม่น
อืมทางเจ้านี่ได้สะเคยไปเฮ็ดเวียกไสบ่
บ่
บ่ทันเคยไปจักเทื่อเนาะ
แม่น
กรุงเทพกรุงไทยนี่ก็บ่ทันลง
แม่น บ่เคยไป
<laughs> คิดอยากไปอยู่บ่ไปหาเงินอยู่ไทย
คิดอยากไปนำเอื้อยหั้นแหละ เอื้อยผู้หนึ่งก็อยู่ไทย
เอื้อย
มีครอบครัวแล้ว
โอ้ โดย เป็นจั่งใดซะคือว่าอันยังได้อยู่บ้านอยู่เรือน
อยู่เรือนอยู่นำพ่อนำแม่ เพิ่นว่าบ่ไปก็อย่ามันไกล เอื้อยก็ไปแล้ว
อ๋อก็คือเพิ่นอยากให้ทางเจ้านี่อยู่เรือนนำพ่อนำแม่ช่วยเวียกครอบครัวไปก่อน
แม่น
อืม พู้นแหละเนาะถ้าเป็นไปได้ก็อายุ ไปสัก20ปลายขึ้นไป
เพิ่นว่าใหญ่อีกจักหน่อยก่อนจั่งไปเพิ่นว่า
<laughs> โอ้ คิดได้ใจนี่ถ้าว่าได้ไปนี่ มีโอกาสได้ไปนี่อยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยัง
อยากไปขายเครื่อง
ประเภทแบบ ขายเครื่องเป็นเสื้อผงเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องสำอาง
เสื้อผ้า
อ๋อ โอ้แสดงว่ามักอันสวยมักงามอยู่เลยเนาะพี่น้อง <laughs> มักอันแต่งโตวอยากขายเสื้อผงเสื้อผ้า อืมโอเคเนาะทุกคนนี่ก็ถามคร่าวๆ เรื่องราวชีวิตเพิ่นแล้วก็ ครอบครัวเนาะ
แม่น
ลืมถามเนาะว่าไร่นาตะกร้านี่มีเป็นของตัวเองอยู่บ่
บ่มี
ปัจจุบันนี่พ่อแม่เฮ็ดนาไผซะ
เฮ็ดนาลุง
อ๋อ ไร่นาตะกร้านี่บ่มีเลย
แม่น
นาแม่ของเจ้าตะกี้เด้ซะ
นาแม่ข้อยก็อยู่บ้านแม่ข้อย แต่เพิ่นก็ย้ายมาอยู่นำผัวเพิ่น และบ่ได้มาเฮ็ด
แต่ว่ายังเป็นนาเพิ่นอยู่หรือว่าขายแล้ว
ยังเป็นนาเพิ่นอยู่
โอ้ก็แสดงว่ามีอยู่เนาะแต่ว่าบ่ได้มาเฮ็ดไปนำผัวก็เลยเฮ็ดอันมูลผัวเนาะ
แม่น แม่น
อืม อยู่เรือนอยู่ซานนี่ก็ มีรถมีหยังใช้หรือว่ามีไฟฟ้า มีน้ำห้องน้ำห้องในนี่ มีแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
มีแต่รถไถ
อ๋อเอาลองเว้าสู่ฟังเนาะที่เอื้อยถามไปมีอยู่บ่แต่ละอย่าง
มีรถไถ น้ำน่ะมี ไฟฟ้าก็มี แต่บ่มีรถจักร บ่มีห้องน้ำ
โดย ห้องน้ำก็ยังบ่ทันมีเนาะ
แม่น
รถจักรก็ยังบ่ทันได้
แม่น
เพราะว่าคือนี่เนี่ยบ่ได้ไปฮอดเรือนฮอดซานเพิ่นเนาะทุกคน คือ บ้านนั้นที่แม่เพิ่นไปอยู่นำผัวแล้วก็มีอีกอยู่หมู่บ้านหนึ่งเนาะ
แม่น
นี่เพิ่นมาอยู่นำน้าสาว ก็เลยแบบบ่เห็นทางครอบครัวเพิ่นว่าเพิ่นเป็นจั่งใดมีหยังแหน่นะทุกคน โดย อ่ะ กันก็สิเข้าประเด็นเลยเนาะทุกคน ที่ว่าน้องเพิ่นออกคลิปในมื้อนี้เนาะ ที่ออกคลิปในมื้อนี้นะ ออกคลิปแบบใด แบบอยากเปิด อยากเล่าเรื่องราวชีวิตการเป็นอยู่ครอบครัวของเฮาให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็น หรือว่าเปิดใจหาคู่หาครองอิหยังจั่งซี้ เปิดแบบใดที่ออกคลิปหั้นนะ
อยากเปิดใจ อยากหาคนลมหั้นนะ
โอ้ เปิดใจหาคนโอ้คนลมเนาะ
แม่น
ปัจจุบันนี่นะคือเจ้ายังโสดบ่
แม่น
โอ้ โสดนี่โสดแบบเคยผ่านการแต่งงานหรือว่ายังบ่ทันเคย
ยังบ่เคย
โอ้ ยังบ่ทันเคยเทื่อเนาะ
แม่น
อายุน้องเพิ่น 18 ทุกคนเลย แล้วคนโอ้คนลมนี่เด้ซะ มีบ่หรือว่าจั่งใด
บ่มี
ยังบ่มีเนาะ
แม่น
ยังบ่ทันเปิดใจอันว่ารับผู้บ่าวเข้ามาลมบ่ หรือว่าตั้งในหมู่บ้านนี่บ่ค่อยมีผู้บ่าวมาลม
มีอยู่ แต่กะแบบ หมู่กะมีแต่หมู่ในบ้านหั้นนะ แบบบ่ค่อยไปหลิ้นไส
อ๋อ ความหมายก็คือ มีอยู่ผู้บ่าว แต่ว่าเขาบ่ได้มาลมเฮาจั่งซี้บ่
แม่น
ก็คือว่าแหละเนาะทุกคน ก็เบิ่งน้องเพิ่นก็แบบบ่มีแววที่ว่าแบบ เอิ้นว่าจั่งใด <laughs> น้องเพิ่นก็บ่ค่อยเป็นคนที่ว่าแสดงออกปานใด แบบบ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้าเนาะ
แม่น
<laughs> และก็คือยังบ่ทันเคยผ่านการแต่งงานเนาะ ผู้บ่าวก็ยังบ่ทันเคยลมบ่
แม่น
โอ้ และเป็นจั่งใดคืออยากเปิดใจหาคนโอ้คนลมบัดนี้
อยากมีคนลม อยากมีคนแบบเบิ่งแยงหั้นนะ
โอ้ ก็คือว่าอยู่มาอันเหิงเติบแหละ รู้สึกว่าเจ้าของนี่เป็นสาวแล้วเนาะ
แม่น
ก็เลยอยากหาคนเข้ามาโอ้มาลมเบิ่ง
แม่น
และมีสเปคอยู่บ่ สเปคของผู้บ่าวที่อันน้องอยากลมค่ะ รูปร่างหน้าตาลักษณะประมาณใดหั้นนะ
โตอวบหั้นนะ
โดย
โตอวบ สิสูงๆ
โดย คนอวบสูงเนาะ
แม่น
ผิวพรรณนี่เด้ซะ
ผิวพรรณก็ดำแดงหั้นนะ
โอ้ ดำแดงเนาะ
แม่น
เรื่องอายุนี่เด้ซะ ประมาณใด
30 50 นี่ 30 หา 50 นี่รับได้
โอ้ ก็คืออันเอา 30 ขึ้นไปเนาะ
แม่น
โดย จั่งใดเจ้าคือว่ายังอายุอันน้อยอยู่ คือ 20 ปลายขึ้นไปนี่บ่อยากลมบ่
แบบ
<laughs> อยากมักหนุ่มใหญ่กว่าจั่งซี้บ่
แม่น
อ๋อ คือเพิ่นสิมีความคิดเป็นผู้ใหญ่แหละ เบิ่งแยงเฮาได้เนาะ
แม่น
พอสิเป็นหัวหน้าครอบครัวได้อิหยังประมาณนี้แหละ เพราะว่าน้องเพิ่นเลือกอายุ 30 ขึ้นไปหา 50 เด้ <laughs> บ่มักผู้อายุน้อยกว่าเนาะ
แม่น.
โดย โดຍ ສະແດງວ່າອັນ 50 ຂຶ້ນເມືອນີ້ຖືວ່າເບິດສິດ ບໍ່ລົມເລີຍບໍ?
ກະລົມຢູ່ຄັນທັກ.
ໂອ້ ຄັນວ່າເພິ່ນສົນໃຈ ຖືກຊະຕາເນາະ ຢາກໂອ້ຢາກລົມກັບທາງນ້ອງນີ້ກໍທັກມາໂອ້ມາລົມໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ລົມກັນໄປເບິ່ງກ່ອນ.
ແມ່ນ.
ແລະເລື່ອງອັນປະເທດນີ້ເດ້ຊະ ມີອັນຢາກລົມກັບໜຸ່ມປະເທດໃດເປັນພິເສດບໍ່? ລາວ ໄທ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດ?
ໄທກໍໄດ້.
ໂດຍ ໄທກໍໄດ້ ໝາຍຄວາມວ່າລາວໄທກໍໄດ້ຊີ້ບໍ?
ແມ່ນ.
ອໍ
ລາວໄທກໍໄດ້.
ໂດຍ ກໍພຽງແຕ່ອັນສື່ສານກັນເຂົ້າໃຈເນາະ.
ແມ່ນ.
<laughs> ຖ້າວ່າເປັນຮັກທາງໄກນີ້ເດຊະ ຢູ່ປະເທດນອກ?
ກໍໄດ້.
ແຕ່ວ່າບາງທີກະເປັນໜຸ່ມລາວຈັ່ງຊີ້ນະ ໄປຢູ່ຕ່າງປະເທດ ແຕ່ວ່າຢູ່ໄກກັນແດ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍລົມໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ກໍລົມໄດ້.
<laughs> ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ກໍຄືຊິໄດ້ຟັງໄດ້ຍິນນຳກັນວ່າໄອ້ສະເປັກ ຫຼືວ່າອາຍຸຂອງນ້ອງເພິ່ນທີ່ຕ້ອງການລົມ ກໍຄືທີ່ນ້ອງເພິ່ນເວົ້າໄປແຫຼະ. ວັນນີ້ກໍຊິມາຖາມໜຸ່ມທີ່ນ້ອງເພິ່ນຊິເລືອກເຂົ້າມາເປັນຄົນລົມເນາະ.
ແມ່ນ.
ນີ້ ຄົນທີ່ວ່າສູບຢາ ກິນເຫຼົ້າ ມັກຫຼິ້ນມັກທ່ຽວແດ່ນີ້ ຮັບໄດ້ບໍ່?
ສູບຢານີ້ບໍ່ຢາກປານໃດ ສູບຢານີ້.
ໂດຍ ບໍ່ມັກໂດຍສ່ວນໂຕ ຫຼືວ່າທາງນ້ອງນີ້ເປັນພະຍາດ ເປັນໂລກທີ່ວ່າບໍ່ຖືກກັບຄົນຢາ?
ບໍ່ມັກ ບໍ່ມັກຄົນສູບຢາ ບໍ່ມັກຄົນກິນເຫຼົ້າຫັ້ນນະ.
ໂອ້ ໂດຍ ເນາະ ແລ້ວກໍຄືນ້ອງເພິ່ນນີ້ເປັນສາວໂສດທີ່ຍັງບໍ່ທັນເຄີຍຜ່ານການແຕ່ງງານເລີຍ.
ແມ່ນ.
ກໍຄືອັນ <coughs> ຄືຄົນທີ່ຊິເຂົ້າມາລົມກັບນ້ອງນີ້ ແນ່ນອນວ່າຕ້ອງເຄີຍຜ່ານການແຕ່ງງານມາແລ້ວ ເປັນພໍ່ຮ້າງພໍ່ໝ້າຍເນາະ ຫຼືວ່າມີລູກຕິດ.
ແມ່ນ.
ທາງນ້ອງນີ້ກໍຮັບໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ຮັບໄດ້ເນາະ. ຖ້າເພິ່ນມີລູກຕິດນີ້ເດ້ຊະ?
ເພິ່ນມີລູກຕິດກໍໄດ້.
ອໍ ຖາມລາຍລະອຽດໄວ້ອັນ ເຜື່ອໄວ້ກ່ອນເນາະ ບາງທີໜຸ່ມໆທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບເຈົ້າວ່າ ເບິ່ງຟັງລາຍລະອຽດວ່າເພິ່ນຮັບໄດ້ ເພິ່ນກະຊິໄດ້ທັກ ກ້າທັກມາຫາເຮົາຈັ່ງຊີ້ນະ.
ໂດຍ.
<laughs> ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ກະມາຖາມເລື່ອງໄອ້ການສື່ສານກັນນີ້ ປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນມີຢູ່ບໍ່ໂທລະສັບອີ່ຫຍັງຫຼິ້ນ?
ມີ.
ມີຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ທາງເຈົ້າຫຼິ້ນຫຍັງແດ່ຊະ?
ຫຼິ້ນແຕ່ເຟສ ເຟສບຸກ.
ຫຼິ້ນແຕ່ເຟສບຸກຢ່າງດຽວ.
ແມ່ນ.
ລາຍໄດ້ຫຼິ້ນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນ.
ບໍ່ໄດ້ຕັ້ງ.
ເອົາ ບໍ່ໄດ້ຕັ້ງມາຫຼິ້ນເລີຍ. ອໍ ຫຼິ້ນແຕ່ເຟສຢ່າງດຽວ ຊ່ອງທາງການຕິດຕໍ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄືເພິ່ນນີ້ຮຽນຮອດ ປ.4 ແລ້ວທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າອ່ານໄດ້ຂຽນອອກຢູ່ບໍ່?
ໄດ້.
ພາສາໄທໄດ້ບໍ່?
ພາສາໄທນີ້ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ປານໃດ.
ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ປານໃດເນາະ ເພາະວ່າການທີ່ຖາມນີ້ກໍຄືວ່າແນ່ນອນ ເຮົາເປີດຄລິບ ເຮົາອອກຄລິບຫາຄູ່ຈັ່ງຊີ້ນີ້ ມັນກໍຕ້ອງມີທັງໜຸ່ມລາວໜຸ່ມໄທທີ່ວ່າຢາກເຂົ້າມາລົມກັບເຮົາຫັ້ນນະ. ໂດຍ. ເນາະ ກະຈັ່ງໃດ ຖ້າວ່າເປັນໜຸ່ມໄທແລ້ວໃຫ້ສົ່ງຂໍ້ຄວາມສຽງມາເອົາບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ຂຽນກໍໄດ້ ສົ່ງຂໍ້ຄວາມສຽງກໍໄດ້.
ພໍອ່ານໄດ້ ແຕ່ວ່າບໍ່ເກັ່ງແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້
ອ່ານຕົວໄທນະພໍອ່ານໄດ້ ແຕ່ບໍ່ເກັ່ງ.
ໂດຍ.
ຂຽນກໍຂຽນໄດ້ ແຕ່ບໍ່ເກັ່ງ.
ໂດຍ ຖ້າວ່າອັນໂທມານີ້ໄດ້ສະດວກບໍ່? ຖ້າວ່າເພິ່ນບໍ່ຢາກພິມ ບໍ່ຢາກສົ່ງຂໍ້ຄວາມສຽງມາ ແບບໂທເລີຍນີ້ ທາງເຈົ້າກໍ
ໄດ້
ສະດວກຮັບບໍ່?
ສະດວກຮັບ.
ຄຸຍໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ມີ FC ເນາະ ບໍ່ວ່າຈະລາວໄທນີ້ ຢາກມາຫາ ມາຢ້ຽມມາຢາມ ຮອດເຮືອນຮອດຊານ ແບບມາເບິ່ງຕົວຈິງນ້ອງນີ້ ທາງນ້ອງສະດວກໃຫ້ເພິ່ນມາບໍ່?
ກໍມາໄດ້.
ມາໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ຄືເຈົ້າອອກຄລິບຈັ່ງຊີ້ເນາະ ທາງຄອບຄົວເພິ່ນກໍໄດ້ຮັບຮູ້ບໍ່?
ຮູ້.
ເພາະວ່າທີ່ຖາມເນາະ ບາງທີອັນເພິ່ນເຫັນຄລິບໄປນຳຫຼັງແລ້ວ ເພິ່ນຢ້ານວ່າເພິ່ນວ່າໃຫ້ຫັ້ນນະເນາະ.
ອໍ.
ເພິ່ນບໍ່ວ່າຫຍັງຕິເນາະ?
ເພິ່ນບໍ່ວ່າຫຍັງ ຖາມເພິ່ນແລ້ວ.
ເອົາ ຄືໄດ້ຍິນວ່າທາງຄອບຄົວກໍບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນປານໃດ ຄືເພິ່ນກໍຄືຊິຢາກໄດ້ລູກເຂີຍມາຊ່ອຍວຽກແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
<laughs> ທຸກຄົນເອີຍ ເວົ້າເລື່ອງຄູ່ເລື່ອງຄອງເນາະ ສົມມຸດວ່າມີຄົນເຂົ້າມາໂອ້ມາລົມກັບນ້ອງເນາະ ແລ້ວກະແບບຖືກໃຈວ່າຊັ້ນຊະ ຖືກໃຈທັງສອງຄົນ ຖືກໃຈທັງສອງຝ່າຍນີ້ ຄືເພິ່ນນີ້ກໍມາໝັ້ນມາໝາຍ ຫຼືວ່າມາແຕ່ງມາຫຍັງນ້ອງແລ້ວ ເພິ່ນຢາກໄດ້ໄປຢູ່ນຳນີ້ເນາະ ບໍ່ວ່າເພິ່ນຊິຢູ່ບ້ານໃດຫັ້ນນະ ຄືເຈົ້ານີ້ສະດວກໄປຢູ່ນຳເພິ່ນບໍ່? ໄປໄດ້ບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ຄັນຢູ່ລາວນີ້ບໍ່ໄປ ຄັນຢູ່ລາວນີ້ ຄັນຢູ່ໄທນະພໍໄປໄດ້.
ເອົ້າ ຄືຊ່າງວ່າແທ້ ໃກ້ນີ້ບໍ່ໄປ ຢູ່ລາວນີ້ບໍ່ໄປ.
ແມ່ນ.
ເອົ້າ ເປັນຈັ່ງໃດຄືວ່າແນວນັ້ນ?
ແບບຂ້ອຍເຫັນເອື້ອຍຂ້ອຍຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍເລີຍບໍ່ຢາກໄປຫັ້ນນະ.
ໂອ້ ກໍຄືແບບວ່າ ຢ້ານມັນເປັນຄືເອື້ອຍຊີ້ບໍ?
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ດອກວ່າເລື່ອງລາວຂອງເອື້ອຍມັນເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ເຮົາກໍຊິບໍ່ຖາມຈຸດນັ້ນ ທຸກຄົນເອີຍ. ກໍຄືນ້ອງເພິ່ນແບບວ່າ ຮູ້ສຶກວ່າບໍ່ຢາກໄປ ຢ້ານມັນເປັນຄືເອື້ອຍຫັ້ນນະ ແຕ່ຈະບອກວ່າຄວາມຈິງແລ້ວມັນກໍແລ້ວແຕ່ບຸກຄົນເນາະ ແຕ່ວ່າຄືນ້ອງເພິ່ນນີ້ເຄີຍເຫັນມາແລ້ວກໍບໍ່ຢາກກ້າຫັ້ນນະ.
แต่ว่าไทยนี่ไปได้เนาะ
เนาะ ไปได้
โดย ทางครอบຄົວນີ້ກະບໍ່ໄດ້ວ່າບໍ່ວ່າ ຢາກໄດ້ເຂີຍມາສູ່ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້?
ແມ່ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າ.
ອໍ ບໍ່ມີບັນຫາເນາະ.
ແມ່ນ.
ຂໍພຽງຄຸຍກັນເຂົ້າໃຈທຸກຄົນເລີຍ. <laughs> ສົມມຸດວ່າຄຸຍກັນເຂົ້າໃຈນີ້ ພ້ອມທີ່ຈະໃຊ້ຊີວິດຄູ່ເລີຍບໍ່ ຫຼືວ່າຕ້ອງໃຊ້ເວລາສຶກສາເບິ່ງໃຈກັນນີ້ໄປຈັກເດືອນຈັກປີ?
ເບິ່ງກັນໄປກ່ອນຫັ້ນນະ ສຶກສາໃຈກັນໄປກ່ອນ ວ່າເພິ່ນດີສ່ຳໃດ.
ອໍ ຕ້ອງສຶກສາເບິ່ງໃຈຄໍກັນຊະກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ກໍຄືວ່າເນາະທຸກຄົນ ນ້ອງເພິ່ນກໍຄືຊິຍັງເວົ້າບໍ່ໄດ້ ເຮົາຕ້ອງຄຸຍກັນໄປເບິ່ງກ່ອນ ບາງທີຄຸຍກັນເຂົ້າໃຈຖືກໃຈກັນກໍລົງເອີຍກັນໄວກໍມີເນາະ. <laughs> ໂດຍເນາະທຸກຄົນ ຊິຖາມນ້ອງເພິ່ນວ່າ ຄົນທີ່ນ້ອງເພິ່ນຊິເລືອກເຂົ້າມາໂອ້ມາລົມ ຫຼືວ່າມາເປັນຄູ່ຊີວິດນີ້ນະ ຢາກໄດ້ຄົນປະມານໃດ ແບບວ່າຖານະຕ້ອງດີ ຫຼືວ່າມີໜ້າທີ່ການງານເຮັດ ມີກິດຈະການເປັນຂອງຕົວເອງບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ກະທຳມະດາ ແບບມີພໍຢູ່ພໍກິນ.
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ວ່າຈຳເປັນຕ້ອງຮັ່ງຕ້ອງລວຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງວ່າຕ້ອງມີທຸລະກິດໃຫຍ່ໂຕ.
ແມ່ນ.
ຂໍພຽງວ່າມີຄວາມຈິງໃຈ ແລ້ວກໍມາຢູ່ນຳ ແລະ ພາເຮັດພາສ້າງເນາະ.
ແມ່ນ.
ເປັນຜູ້ນຳຄອບຄົວແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
<laughs> ຈັ່ງໃດເພິ່ນວ່າ ເອົ້າ ແອດເວົ້າເອງວ່າຊັ້ນເນາະ. <laughs> ເພາະວ່າຫຼາຍໆຄົນກໍຄືຊິບໍ່ຢາກໄດ້ຄົນທີ່ວ່າບໍ່ພາເຮັດພາສ້າງເນາະທຸກຄົນ. ເອົາຫາຄູ່ມາກໍຕ້ອງແບບວ່າຢາກໃຫ້ເປັນຜູ້ນຳຄອບຄົວ ແລ້ວກໍລ້ຽງເຮົາກຸ້ມຫັ້ນແຫຼະ. ຖ້າວ່າເອົາຜົວແລ້ວມາເປັນພາລະນີ້ ຄືຊິບໍ່ມີໃຜຢາກໄດ້. <laughs> ເພາະວ່ານ້ອງເພິ່ນກໍຍັງອາຍໆ ຍັງເຂີນກ້ອງເນາະ. <coughs> ນ້ອງເພິ່ນກໍເວົ້າບໍ່ຄ່ອຍເກັ່ງປານໃດທຸກຄົນເນາະ ເປັນຄົນທີ່ວ່າແບບຊື່ໆໃສໆ ບໍ່ຄ່ອຍເວົ້າເກັ່ງປານໃດ ຖາມຄຳເພິ່ນກໍຕອບຄຳ. <laughs> ກໍໄດ້ຮູ້ຂໍ້ມູນກ່ຽວກັບໂຕນ້ອງເພິ່ນກະຫຼາຍພໍສົມຄວນເນາະ ແຕ່ລາຍລະອຽດອາດຈະຍັງບໍ່ເບິດທຸກຄົນເລີຍ. ຢາກຝາກຫຍັງບໍ່ ເຖິງໜຸ່ມໆທີ່ຊິເຂົ້າມາໂອ້ມາລົມກັບນ້ອງ ມີຫຍັງຊິຝາກເຖິງບໍ່?
ເພິ່ນແບບເພິ່ນມີຄອບຄົວ ເຮົາກະບໍ່ຢາກຮັບປານໃດແຫຼະ ເພິ່ນແບບເພິ່ນຊິມາຕົວະເຮົານະ ຢ້ານເພິ່ນມາຕົວະຫັ້ນນະ ແບບເຮົາຢາກໄດ້ແບບບໍ່ມີພວກ ແບບເພິ່ນບໍ່ມີຄອບຄົວຫັ້ນນະ.
ອໍ ຄວາມໝາຍຂອງນ້ອງເພິ່ນກໍຄື ถ้าว่ามีคู่มีครองเนาะ หรือว่ามีลูกมีเมียอยู่แล้ว ก็ให้ผ่าน
แม่น
บ่อยากให้เข้ามาแบบตั๋วหลอกกัน ให้เสียเวลา
แม่น
คือทางน้องนี่ก็ต้องการคนที่โสดแท้เนาะ ให้ต้องการคู่ชีวิตนี่แหละทุกคนเลย ขอคนที่จริงใจว่าซั่นซะ คือสิประมาณนี้บ่ แต่ว่าน้องเพิ่นอาจจะเว้าบ่เป็นทุกคนเลย แต่ว่าความหมายเดียวกัน <laughs> เว้าง่ายก็ฟังยากเนาะทุกคนเนาะ เอา โอเคทุกคนเลยเนาะ น้องเพิ่นก็ยังบ่ทันเคยออกคลิปจักเทื่อแม่นบ่
แม่น
มื้อนี้เป็นคลิปแรก แล้วก็เทื่อทำอิฐทุกคนเลย น้องเพิ่นยังเขินๆ อายๆ กล้องอยู่เนาะ ถ้าหากว่าแม่นายนภาแล้วก็น้องอีหยังเกาะ น้องแป้งเนาะ เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนทุกคน ได้ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะ มื้อหน้ามื้อในก็สิแวะเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าว มาอัปเดตเรื่องราวชีวิตของน้องเพิ่นใหม่ทุกคนเลยเนาะ หลังจากเปิดใจไปเพิ่นสิได้คู่ได้ครองบ่หรือว่าจั่งใด ติดตาม ฝากติดตามคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี
สบายดี